เซอร์เซอร์ซาซา ขึ้นก่อน ทำไมไม่ล้างรถ
ไม่มีเวลาล้าง
ไม่มีเวลาล้าง มึงก็รู้ว่าเจ็ดมีนาคมนี้ หนังภูพานสะอื้นจะเข้าโรงภาพยนตร์ ไปรีบไป เดี๋ยวเซ็นสัญญาไม่ทัน โอ้ย เซอร์เซอร์ซาซา ขึ้นก่อน โทษทีสงสัยเป็นที่ประตู โอ้ย
อะไร
ปวดขี้ จอดปั๊ม
ตามตามจอดปั๊มหน่อย
โอ้ยบอกจอดปั๊ม เออ ทำอะไร มึงทำอะไร
ปั๊ม
เออจอดจอดปั๊ม กูหมายถึงปั๊มที่มีห้องน้ำปั๊มน้ำมัน มึงจะมาจอดปั๊มอะไรกูตรงนี้
ปวดขี้เหรอ ไม่ไปอ่ะ
รถสตาร์ทไม่ติดครับ อะไรนะ
รถสตาร์ทไม่ติด
รถสตาร์ทไม่ติดโอ้ยกูไม่ไหวแล้ว ลงไปโบกรถเร็ว เร็วโอ้ย เอาข้ามไปโอ้ย ยอมจริงๆลูกน้องทุกคน โอ้ยจะเป็นรถมาไหม มึงทำอะไร
โบกรถไง
โบกรถโอ้ย บอกโบกรถใครก็ได้พาไปปั๊มก่อนเร็ว
อ๋อเหรอ
โอ้ย เร็ว ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ทำไม ทำไมมันไกลจังวะทางนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปทางลัด
พาไปทางลัด
ใช่
ทางไหน
นี่ไง
มันใกล้ใช่ไหม
โอ้ยทางนี้เลย
ไป โอ้ยไม่ไหว
นี่แหละทางลัดเลย
น่ากลัวบางทีไงไม่รู้ ว่าเปลี่ยนเป็นทางหลักดีกว่า ไป
ทางทางหลัก
เออขอไปทางหลักไป
โอเค เร็ว
หลักมึงนะ
นี่ไงทางหลัก
โอ้ยกูไม่ได้หมายความว่าทางหลักแบบนี้
อะไร
ถนนหลวงอะไรแผ่นดินที่คนรถวิ่งเยอะๆนะ
ไปไปทางหลัก
โอ้ย โอ้ยกลับไปทางรองดีกว่า โอ้ย ไป หัวจะปวดกับลูกน้อง
ใช่